อันนี้ก็คือ กิ่งที่ผมตอนไว้แล้วนะครับ ตอนไว้นานแล้ว แต่ว่าไม่มีเวลาตัดไปชำสักทีนะครับ จะเห็นได้ว่ารากของเขาเดินเต็มที่แล้วนะครับ นี่ก็คือพร้อมที่จะ ลงไปชำใส่ถุงดำนะครับ หรือว่านำไปปลูกได้เลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SARAGASET อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการตอนกิ่งนะครับมะม่วงนะครับ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการตอนกิ่งมะม่วงนะครับ ให้ติดราก ดีนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะครับ ที่ มีความชื้น นะครับที่แช่น้ำไว้แล้วนะครับ ส่วนเม็ดขาวๆนี่จะเป็นสารปรับปรุงดินนะครับ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ธรรมดาก็ไม่ได้ใส่นะครับ พอดีวันนี้มัน มีผมก็เลย ทดลองใส่ดูนะครับ สารปรับปรุงดินนะครับ กระสอบละ199นะครับหรือ200นะครับ แล้วแต่พื้นที่นะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แล้วก็ พลาสติกนะครับ จะเรียกว่าถุงก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมตัดเป็นแผ่นนะครับ แบบนี้จะสะดวก ง่าย นะครับ ง่ายกว่า แบบถุงนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องมาเสียเวลา กรอกขุยมะพร้าวใส่ถุงนะครับ อันนี้ก็คือ เดี๋ยว คอยดูวิธีการทำนะครับ มีดนะครับ มีดสำหรับขูด เยื่อเจริญนะครับ ขูดท่อน้ำเลี้ยงนะครับ ครีมตอนกิ่งนะครับ เชือกหรือว่า cable tie ก็ได้ ก็มาสู่ขั้นตอนวิธีการ เลือกกิ่งนะครับ เลือกกิ่งที่เราจะตอนนะครับ กิ่งควรจะเป็นกิ่งกลางอ่อนกลางแก่นะครับ สีประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องชัดหรือเปล่านะครับ นี่ครับกิ่ง ผมจะใช้กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ก็สามารถตอนได้นะครับ กิ่งประมาณนี้นะครับ ก็สามารถตอนได้นะครับ แต่ว่ามันใหญ่ไปนะครับ แต่ว่าลักษณะกิ่งที่ดีนะครับ ควรจะเป็นกิ่ง ในแนวตั้งนะครับ แต่อันนี้ก็คือ นอนก็นอนไม่มากนะครับ ก็สามารถใช้ได้ดีอยู่ จะเห็นได้ว่ากิ่งนี้มันผุไปแล้วนะครับ ตัวแก่นมันนะครับ โดนแมงกินนะครับ ผุจนจะหมดนะครับ แต่ว่าเขาก็ยัง มีเนื้อเยื่อนะครับ ในการ ส่งไปเลี้ยงลำต้นนะครับ ก็คือ เขายัง เอาชีวิตรอดของเขาอยู่นะครับฉะนั้นผมจึงจะตอนกิ่งออกนะครับตอนกิ่งออกอันนี้เป็นพันธุ์เขียวเสวยนะครับ เขียวเสวยใหญ่ อันดับแรกนะครับเราก็ทำการคว้านกิ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะมีตานะครับมีตา จะคว้านใต้ตานะครับ ไม่ให้โดนตานะครับ คว้านใต้ตากิ่งนะครับ ตัว ครีมตัดกิ่งนี่มันจะค่อนข้างแคบนะครับ ผมจะคว้าน2จุดนะครับ ชิดกันนะครับ เพื่อให้ ตัวแผลนะครับกว้างขึ้นมาหน่อยนะครับ โอกาสติดจะมีเยอะขึ้นนะครับ ถ้าแผลชิดมากไปนะครับขนาดกิ่งที่ ใหญ่นะครับมันก็ โอกาสติดก็จะน้อยลงนะครับเพราะว่า เขาจะสมานแผลของเขาได้เร็วนะครับก็ทำให้ ติดได้ยากติดช้านะครับ หลังจากคว้านกิ่งแบบนี้แล้วนะครับ สำคัญที่สุดนะครับ สำหรับการตอนกิ่งประเภท พวกไม้ยางนะครับ ที่มียางนะครับจะต้องขูดนะครับ แต่ถ้าเป็นมะนาวอะไรเงี้ยผมจะไม่ขูดนะครับผมจะไม่ขูดเนื้อเยื่อ ผมจะใช้ไอ้ตัวครีมตัวนั้น คว้านแล้วก็คือตอนได้เลยนะครับ ขูดให้รอบนะครับขูดให้ สะอาดเลยนะครับ ขูดเนื้อเยื่อออกให้หมดเลยนะครับ แต่ว่า ขูดต้องเบาๆนิดนึงนะครับ อย่าให้โดน เปลือกบนนะครับ อย่าให้โดนแรงนะครับเพราะว่ามันอาจจะ ช้ำได้นะครับ ยิ่งขูดได้เยอะยิ่งดีนะครับยิ่งติดเร็วนะครับ ยิ่งติดรากเร็ว สำหรับมะม่วงนะครับ ถ้าเป็นมะนาวมะกรูดอะไรพวกนี้ ตอนได้เลยครับไม่จำเป็นต้องขูดเนื้อเยื่อก็ได้นะครับ เพราะว่าพวกมะนาวพวกนี้มันติดง่ายครับ ขูดโดยรอบแล้วนะครับ ผมจะทำการ กรีด เปลือกด้านบนนะครับ กรีดไม่ต้อง ยาวมากนะครับเอาแค่ ประมาณ2 มิลนะครับ รอบๆนะครับกรีดรอบๆกรีดเพื่ออะไรนะครับ รากเขานะครับจะแตกออกตรงรอยกรีดเนี่ยนะครับ จะแตกออกตรงรอยกรีดเนี่ยเพื่อกระตุ้นให้ราก เกิดรากขึ้นได้เร็วนะครับ หลังจากควั่นกิ่งเสร็จแล้วนะครับขูดเนื้อเยื่อเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ทาน้ำยาเร่งรากนะครับ แนะนำว่า ทาดีที่สุดนะครับจะช่วยให้ รากเขาเดินได้เร็วนะครับส่วนใครไม่อยากจะซื้อน้ำยาเร่งรากนะครับก็ จะทำเป็นกะปิหรือ M100 ก็ได้นะครับแต่ว่า ในส่วนตัวผมจะใช้น้ำยาเร่งรากแบบสำเร็จนะครับที่ซื้อมาแล้วนะครับเพราะว่าจากการคำนวณของผมแล้วนะครับ น้ำยาเร่งรากขวดเล็กนะครับก็ ขวดละ20 บาทนะครับ หลังจากควั่นกิ่งเสร็จแล้วนะครับเราก็ทาน้ำยาเร่งรากนะครับ ใช้พู่กันหรือแปรงก็ได้นะครับ ทาให้รอบเลยนะครับ ทารอบๆเลย ทาเฉพาะแผลด้านบนนะครับด้านล่างไม่ต้องทานะครับ คือมันไม่มีความจำเป็นเวลาเราตอนรากเขาจะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ cable tie นะครับ cable tie อันนี้เป็น cable tie ตัวนี้นะครับ กล่องสูงสูงนะครับ แพ็คละ20 บาทนะครับแพ็คละ20 บาทก็ได้หลายเส้นอยู่นะครับ ก็ ใช้และทิ้งได้เลยนะครับ เอา เวลารัดจะรัด2รัด3ก็ได้นะครับของผมมันยาวนะครับมันกว้างนะครับก็เลยต้องรัด3เพราะว่า ตัวกลางมันจะหย่อนๆนะมันจะห้อยๆก็เลยต้องรัด3นะครับ ส่วนหัวท้ายก็รัดให้แน่นๆนะครับ แค่นี้เองครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีการตอนกิ่งมะม่วงนะครับ ส่วน พูดถึงน้ำยาเร่งรากนะครับ ส่วนตัวผมจะใช้ เป็นแบบสำเร็จรูปนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับแต่ถ้า บริษัทน้ำยาเร่งรากบริษัทไหนนะครับอยากจะมาสนับสนุนก็ คลิปผมก็ติดต่อมาได้นะครับ ก็คือทำไมถึงใช้ ตัวสำเร็จรูปนะครับเพราะว่าถ้าขวดเล็กนะครับกรณีท่านผู้ชมนะครับที่ไม่ได้ ใช้ปริมาณเยอะนะครับขวดเล็กนะครับก็ขวดละ20นะครับ หรือ10กว่าบาทนะครับ17 18 บาทนะครับแล้วแต่ร้านนะครับร้านเกษตรภัณฑ์ทั่วไปนะครับ หาซื้อได้นะครับหรือว่าจะสั่งทางออนไลน์ก็ได้ก็มี ใน Shopee ใน Lazada อะไรพวกนี้มีหมดนะครับในราคา ขวดละ20 บาทนะครับ บางเจ้าก็ค่าส่งฟรีอีกต่างหากนะครับก็ลองหาดูนะครับซึ่งในส่วนตัวของผมเนี่ย ถ้าใช้ M100 กับกะปินะครับหรือขออภัยนะครับ ถ้าใช้เครื่องดื่มชูกำลังผสมกะปินะครับกะปิ กระปุกหนึ่งก็15 บาทนะครับ10 บาท15 บาทนะครับ เราอาจจะใช้แค่ช้อนหนึ่งนะครับ แต่ว่า M100 แน่ๆเราต้องใช้ ขั้นต่ำเลยก็คือ10 บาทนะครับขวดหนึ่งนะครับ แล้วผสมน้ำ อัตราส่วนผสมน้ำนี่ผมไม่มั่นใจนะครับก็ประมาณ1 ลิตรเนาะส่วนใหญ่ที่เห็นเขาทำกันนะครับ ซึ่งเอาไว้นานก็ไม่ได้นะครับก็ อาจจะเสื่อมคุณภาพลงนะครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ผมก็เคยใช้นะครับสูตรนั้นแต่ว่า พอคำนวณดูแล้วนะ ตัวน้ำยาเร่งรากแบบสำเร็จรูปเนี่ยมัน ประหยัดต้นทุน มากกว่ากะปิกับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับซึ่ง พี่น้องเกษตรกรนะครับผมอยากจะให้พิจารณาให้ดีก่อนนะครับก่อนจะ เชื่ออะไรนะครับก่อนจะทำอะไรนะครับเพราะว่า ถ้าอย่างผมเนี่ยใช้เยอะนะครับในสวนเนี่ยผมขยายพันธุ์พืชในสวนของผมเนี่ยตลอดนะครับมันก็เลยต้องผมก็เลยซื้อขวดนี้มานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวน้ำยาเร่งรากเนี่ย ขวดเล็กๆนะครับ100 ซีซีเนี่ยเท่ากับ ขวดเครื่องดื่มชูกำลัง1ขวดเนี่ย ในราคา20 บาทนี่นะครับ คืออัตราส่วนการใช้นะครับถ้าแช่ต้นพันธุ์นะครับหรือแช่ พวกขุยมะพร้าวนะครับที่จะสำหรับตอนกิ่งปักชำอะไรพวกนี้นะครับ มันใช้เพียงแค่5 ซีซีถึง10 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะครับ ฉะนั้นขวดหนึ่งเราใช้ได้ประมาณ10 ถึง 20 ครั้งนะครับ ก็เท่ากับว่า ต้นทุนของเรานะครับตกครั้งละ ประมาณ 1 ถึง 2 บาทนะครับ1 ถึง 2 บาทนะครับ ต่อครั้งนะครับแต่ถ้าเราไปใช้กะปิกับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ พอคำนวณดีๆมันก็อาจจะสูงกว่านั้นนะครับอาจจะสูงกว่านั้นต้อง ก็อยากฝากไว้นะครับให้ พี่น้องเกษตรกรนะครับลอง พิจารณาดูก่อนนะครับก่อนที่จะ ผมอันนี้ผมไม่ได้ สนับสนุนว่าจะต้องซื้อ เขานะครับแต่ถ้าเครื่องดื่มชูกำลังเราทำเองได้ก็ ทำเองก็ไม่ได้ว่านะครับ แต่มันก็มีบางสูตรนะครับที่ใช้ เป็น น้ำหมักนะครับ เป็นน้ำหมักแทนเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เร่งรากได้ แต่จริงๆ ตัวน้ำยาเร่งรากนะครับจริงๆตัวน้ำยาเร่งรากนะ ถ้าเราขูดเนื้อเยื่อดีๆสมมุติการตอนกิ่งนะครับ ขูดเนื้อเยื่อดีๆนะครับ มันก็ไม่มีความจำเป็นนะครับ ไม่ทามันก็ติดมันก็ออกรากได้นะครับ ธรรมชาติของต้นพืชนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ทันใจหรือว่ารากมันอาจจะออกไม่เต็มที่เหมือนกับที่เรา ใช้ตัวน้ำยาเร่งรากช่วยเสริมไปแค่นั้นเองนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ส่วนใครที่ สะดวกที่จะใช้ กะปินะครับแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังก็ไม่ได้ว่ากันนะครับก็สูตรใครสูตรมันเนาะก็ แล้วแต่ ก็ลองพิจารณาดูครับ ทีนี้มาดูนะครับสำหรับกิ่งที่ผมตอนกิ่งไว้แล้วนะครับเนี่ย กิ่งนี้นะครับก็คือตัดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปชำนะครับ แต่ไม่ได้ถือกรรไกรตัดกิ่งมานะครับ กิ่ง ก็รากมันก็เดินแล้วนะครับรากนี้เดินเต็มแล้วนะครับ กับขาบดำๆนี่คือรากนะครับนี่ เนี่ย เส้นนี้ เนี่ยรากนี้จนแก่นะครับเนี่ย อันนี้คือ ไม่ตายแน่นอนนะครับก็คือไปปลูกได้แล้วนะครับลงปลูกได้เลยนะครับ ไม่ต้องชำถุงก็ได้นะครับ หรือจะชำก่อนนะครับก็ได้เช่นกันนะครับเพื่อความชัวร์นะครับเพราะว่า วัสดุเพาะ วัสดุตอนมันจะ เริ่มแห้งนะครับ เราจะชำก่อนเพื่อความชัวร์ให้รากมันเดินก่อนก็ได้นะครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากว่าท่านชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ หรือกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง SARAGASET นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ